สวัสดีครับพี่น้องชาววัยทำงานยุคใหม่ และที่สำคัญคือ ชาววัยเก๋าผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชกโชน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Siang Sathorn Nam ครับผม ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสัมผัสกับเรื่องราวความหลัง ที่แม้จะผ่านไปนาน แต่ยังคงสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับพวกเราได้เสมอ และในวันนี้ครับผม เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของคุณเจน หนุ่มออฟฟิศผู้มีชีวิตผูกพันกับเครื่องปริ้นเลเซอร์อย่างแยกไม่ออก บอกเลยว่างานนี้มีทั้งความฮา ความป่วน และบทเรียนชีวิตที่จะทำให้คุณมองเครื่องปริ้นในออฟฟิศไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปย้อนเวลากันเลย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี 1999 เมื่อคุณเจน หนุ่มไฟแรงที่เพิ่งก้าวเข้าสู่โลกของการทำงานอย่างเต็มตัว ได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องใช้การนำเสนอข้อมูลจำนวนมาก คุณเจนมองเครื่องปริ้นเลเซอร์รุ่นใหม่เอี่ยม ที่เพิ่งถูกนำเข้ามาในออฟฟิศราวกับมันเป็นเครื่องมือวิเศษ ที่จะพาเขาไปสู่ความสำเร็จ เขาเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และของเครื่องปริ้นตัวนี้อย่างเต็มเปี่ยม นี่แหละ คืออาวุธลับของฉัน คุณเจนพึมๆกับตัวเอง ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่กับเจ้าเครื่องนี้ ศึกษาวิธีการใช้งานอย่างละเอียดลอ จนแทบจะหลับตาทำได้ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นโบแดง และทุกครั้งที่แผ่นกระดาษถูกพิมพ์ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ มันคือความภาคภูมิใจ เป็นเหมือนรางวัลที่สะท้อนถึงความสามารถของเขา เขาหลงไหลในความรวดเร็วและคมชัดของมัน จนบางครั้งก็เผลอตัวอวดอ้างสรรพคุณของเจ้าเครื่องนี้ ให้เพื่อนร่วมงานฟังอย่างออกรสออกชาติ แต่แล้ววันหนึ่ง ความภาคภูมิใจนั้นก็กลายเป็นความยิ่งโยโส คุณเจนเริ่มปฏิเสธความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานที่เสนอแนะวิธีการจัดการงานพิมพ์ที่อาจจะแตกต่างออกไป เขามั่นใจในวิธีของตัวเอง และมักจะพูดว่า ผมทำได้คนเดียว หรือไม่ต้องห่วง ผมจัดการเองได้ จนกระทั่งถึงวันสำคัญ วันที่ต้องนำเสนอโปรเจกต์ที่เขาเฝ้ารอคอยมาตลอด สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขา คุณเจนเตรียมพร้อมกดปุ่มพิมพ์เอกสารนำเสนอด้วยความมั่นใจเกินร้อย ทันใดนั้นเสียงครืดคราดดังลั่น พร้อมไฟกระพริบแดงฉาน เครื่องปริ้นที่เคยเป็นคู่หูคู่ใจ กลับสำลักกระดาษออกมาเป็นปึกๆ ด้วยความเร็วแสง ใบหน้าของคุณเจนซีดเผือด เขารีบกุลีกุจอเปิดฝาเครื่อง ดึงกระดาษที่ติดออก แต่มันก็ยิ่งพันกันยุ่งเหยิงไปหมด เสียงหัวเราะคิกคักจากมุมห้องเริ่มดังขึ้น และเสียงกระซิบกระซาบว่า เห็นไหมล่ะ ก็เล็ดลอดมาเข้าหู ความมั่นใจที่เคยเต็มเปี่ยมพลันมลายหายไปในพริบตา คุณเจนรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของความผิดหวัง สายตาของเพื่อนร่วมงานที่จ้องมองมานั้น เหมือนเข็มทิ่มแทงใจ เขาเห็นแววตาผิดหวังในดวงตาของหัวหน้า แววตาที่เขาไม่เคยอยากเห็นเลยแม้แต่น้อย มือไม้ของเขาเริ่มสั่นเทา เหงื่อกาฬผุดพรายออกมาตามหน้าผาก ความร้อนรนเข้าครอบงำ ความคิดที่ว่า นี่แหละ คือจุดจบแวบขึ้นมาในหัว เขาก้มหน้าลงซ่อนความอับอาย ปล่อยให้ความเงียบเข้าปกคลุม เขาพยายามที่จะแก้ไขมัน แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ก็เหมือนยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีก ความผิดพลาดในครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเครื่องปริ้นแต่เป็นความผิดพลาดที่เกิดจากความประมาท และความหยิ่งในศักดิ์ศรีของเขาเอง วินาทีที่เขาคิดว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้ว มือคู่หนึ่งก็ยื่นมาพร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่น เจน ให้พวกเราช่วยนะ เสียงของพี่น้อย หัวหน้าทีมดังขึ้นอย่างอ่อนโยน พร้อมกับเพื่อนร่วมงานอีกหลายคนที่เข้ามาช่วยกันดูอาการของเครื่องปริ้น มีคนหนึ่งช่วยหยิบกระดาษที่ติดอยู่ด้านใน อีกคนช่วยขยับถาดกระดาษ ในขณะที่อีกคนก็เริ่มตรวจสอบระบบซอฟต์แวร์ที่เชื่อมต่อ คุณเจนเงยหน้าขึ้นมอง แต่ละคนไม่ได้มองเขาด้วยสายตาตำหนิ แต่กลับเป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและพร้อมจะช่วยเหลือ เขารู้สึกเหมือนมีสายธารแห่งความหวังหลั่งไหลเข้ามาในหัวใจที่กำลังอ่อนล้า แสงสว่างเริ่มฉายชัดขึ้นมาทีละน้อย ความอบอุ่นจากการช่วยเหลือของเพื่อนร่วมงานทำให้เขารู้สึกได้ถึงพลังแห่งการทำงานเป็นทีม ไม่ถึง 15 นาทีหลังจากนั้น ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานที่ลงมือลงแรงกันอย่างเต็มที่ ปัญหาทุกอย่างก็คลี่คลายไปในที่สุด เสียงเครื่องปริ้นกลับมาทำงานอีกครั้ง พร้อมกับกระดาษรายงานที่ค่อยๆไหลออกมาทีละแผ่นอย่างสม่ำเสมอ คุณเจนมองดูการทำงานของทุกคนด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้น เขาเห็นพี่น้อยที่กำลังสอนวิธีเปลี่ยนตลับหมึกให้เพื่อนร่วมงานอีกคน เห็นเพื่อนร่วมงานคนอื่น ที่กำลังช่วยกันจัดเรียงเอกสารให้เข้าที่เข้าทาง ทุกคนต่างมีบทบาท และทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ความเป็นทีมที่เคยถูกเขามองข้ามไป กลับกลายเป็นหัวใจสำคัญ ที่ทำให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่ใช่แค่เครื่องปริ้นที่กลับมาทำงานได้ปกติ แต่จิตใจของคุณเจนเองก็เหมือนได้รับการเยียวยา เขาเข้าใจแล้วว่าไม่มีใครสามารถทำงานคนเดียวได้สำเร็จทุกอย่าง จากวันนั้นคุณเจนเปลี่ยนไป เขาไม่ใช่คนที่ทำงานคนเดียวอีกต่อไป เขากลายเป็นนักฟังที่ดีขึ้น เป็นผู้ประสานงานที่ยอดเยี่ยม และที่สำคัญคือ เขารู้จักที่จะขอความช่วยเหลือ และให้ความช่วยเหลือ กับผู้อื่น การทำงานเป็นทีม กลายเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานของเขา ไม่ว่าจะโปรเจกต์เล็กหรือใหญ่ เขาก็จะชวนเพื่อนร่วมงานมา brainstorming แบ่งงานกันทำ และคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันเสมอ เขาใช้ประสบการณ์จากวันนั้นเป็นบทเรียนอันล้ำค่า เพื่อสอนน้องๆในทีมอยู่เสมอว่า อย่าดูถูกพลังของคำว่าเรา เพราะมันยิ่งใหญ่กว่าฉันเสมอ เขาเชื่อมั่นว่าการทำงานเป็นทีมคือหนทางเดียวที่จะทำให้องค์กรเติบโตได้อย่างยั่งยืน และความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่ง แต่อยู่ที่ผลลัพธ์ที่เกิดจากการร่วมมือร่วมใจกันของทุกคน เวลาผ่านไปหลายปี คุณเจนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง ไม่ใช่เพราะความสามารถส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่เพราะเขาสร้างทีมที่แข็งแกร่งและเป็นที่ยอมรับ เขาเปลี่ยนจากคนที่หลงไหลในความสำเร็จส่วนบุคคล มาเป็นผู้ที่เข้าใจคุณค่าของการทำงานร่วมกันได้อย่างถ่องแท้ จากเครื่องปริ้นที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ กลายมาเป็นเครื่องมือที่ย้ำเตือนให้เขาเห็นถึงความสำคัญของการร่วมพลัง และการก้าวข้ามอุปสรรคไปด้วยกัน เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานในหมู่พนักงานรุ่นหลัง ว่าด้วยเรื่องของการล้มลงแล้วลุกขึ้นยืนใหม่ ด้วยความช่วยเหลือจากผู้อื่น และความเข้าใจในคุณค่าของมิตรภาพและน้ำใจ และเรื่องราวของคุณเจน และเครื่องปริ้นเลเซอร์ ก็ได้กลายเป็นตำนานแห่งการทำงานร่วมกัน เป็นเหมือนคำทำนายที่ถูกเติมเต็ม การเรียนรู้ที่จะยอมรับความช่วยเหลือจากผู้อื่น การเข้าใจในคุณค่าของมิตรภาพ และพลังของคำว่าเราทำให้คุณเจนไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน แต่ยังประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวอีกด้วย นี่คือเรื่องราวที่พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้ความผิดพลาดจะทำให้เราล้มลง แต่การร่วมมือร่วมใจกันจะทำให้เราลุกขึ้นยืนได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม และก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้ได้เสมอ เครื่องปริ้นเลเซอร์ที่เคยเป็นเพียงวัตถุธรรมดาธรรมดา ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการร่วมพลัง ความร่วมมือ และการก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปพร้อมกัน เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้อง กับเรื่องราวของคุณเจน และเครื่องปริ้นเลเซอร์คู่ใจ หวังว่าคงจะถูกใจกันนะครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่าไม่มีใครสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มักจะมาจากความร่วมมือร่วมใจของทุกคนเสมอ และถ้าคุณชอบเรื่องราวสไตล์ย้อนยุคแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Siang Sathornam ของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากกัน และถ้าคุณมีเรื่องราวความหลังสนุกๆ เกี่ยวกับชีวิตวัยทำงาน ยุค 90 หรือเรื่องเกี่ยวกับเครื่องปริ้นในตำนาน อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้พวกเราฟังด้านล่างนะครับ ผมจะรออ่านทุกข้อความเลย และที่สำคัญ อย่าลืมไลค์และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ